ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะก้องซดค่ะ
สวัสดีครับ พชร์มูครับ
โถเอ้ยใครบอกให้แม่มาขอ
บอกให้แม่มาขอเออแล้วแล้วแล้ว
เดี๋ยวจะลิขสิทธิ์
เพลงใครอ่ะ
เพลงใครนี่ไงคะเจ้าของเพลงค่ะ
อ๋อสวัสดีครับแล้ว
เดบบี้บาซ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ใช่ตอนูนี้น้องมาทำร้านอาหารด้วย
ใช่แล้ว
ค่ะ
เพลินเพลินเต้นเหนื่อยแล้วก็มากินกัน
ค่ะ
ชื่อชื่อร้านอะไรคะน้องเบบี้
จริงค่ะชื่อร้าน “ม่วน บางกอกค่ะ
น่า
เป็นบาร์อีสาน
อ๋อ
เปิดใหม่แถวแถวแถวย่านเอ่อโรงพยาบาลวิมุก
อ๋อ
ค่ะติดกับ
แล้วก็
เออ
ติดกับโรงพยาบาลวิมุต
ติด ธนาคารออมสินแถว
ใช่
แล้วจอด
แถวนั้น
แล้วค่ะ
รถตรงไหน
สำนักงานใหญ่
จอดรถตรงไหนลูกจอดรถตรงไหน
ค่ะ จอด จอดรถจริง ๆ เขาจะมีซอยข้างหลังให้จอดค่ะ
อ๋อ
อืมนะครับชื่อ
ทักไลน์มาได้ เดี๋ยวเราแจ้งให้ค่ะ
ม่วน
อืม
สะดวก
บางกอกนะเป็นสไตล์อีสานเน้นความอร่อยรสชาติแซ่บจัดจ้านแต่ร้านก็บ่งบอกถึงความสนุกแล้วก็บรรยากาศในร้านเนี่ยม่วน
อ่า อ่า
ค่ะ
ลิ้นม่วนลิ้นนะฮะ
อ่า
อุ้ยลิ้นเขาไม่กระดกเนอะม่วนลิ้น
ม้วนลิ้น
ม่วนลิ้น <chuckles>
นะครับ ที่ให้ฟีลเหมือนได้มานั่งกินลาบหน้าปากซอยนะฮะที่มีความติดแกลมมากขึ้นนะครับบอกเลยว่าใครที่อยากมาม่วนต้องมาม่วนบางกอกนะฮะ
เออ ส่งไหมส่งไหม
ส่งไหมคะ ตอนเนี้ยค่ะ คือเราไม่รับส่งนะคะแต่ว่า
อ๋อ
อืม
สามารถที่จะทัก ไลน์ มาได้นะคะ แอท ม่วน ดอท บางกอก นะคะ ทักมาประมาณแบบว่า
อ๋อ
สี่ห้า โมง อย่างเงี้ย เดี๋ยวเรา เราทำให้ แล้วอาจจะแบบว่าให้แบบว่า
อืม
Messenger มารับได้หลังทุ่มหนึ่งขึ้นไป อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อหนูเปิดหนูเปิดเย็นเหรอ
อืม
ใช่ค่ะ เปิดเป็นช่วงเย็นค่ะ
ฮะ
แต่บอกว่ามาทานที่ร้านอร่อย
อืม
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงสี่โมงเย็น
กว่าเยอะเลย เปิดตั้งแต่ หนึ่งทุ่ม จนกระทั่งถึงตีสองค่ะ
อ๋อเปิดหนึ่งทุ่ม
อ๋อร้านส้มตำทำไมเปิดดึกจัง
ค่ะ ก็ ก็เป็นร้านอารมณ์แบบว่าเปิดทุ่มหนึ่ง สามทุ่มลุกเต้นใช่ไหม
อ๋อตำไปด้วยเที่ยวไปด้วย
อ๋
คะสี่ทุ่สี่
อะไรอย่าง
ทุ่มขึ้น
อ
งี้
โต๊ะ
พี่พศเราไปกันไหมเราไปกันไหม
อย่างงี้
นะ
ไปตอนทั้งสามทุ่มไปเต้นกันไหม
<laughs>
ฉันไม่ค่อยไหวแล้วเดี๋ยวนี้
อ้าว
ฮะ
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ต้องไหว
เธอฉันรุ่นก่อนบาซูอีกนะ
เมนูมาเมนูมีเยอะไหมที่ร้าน
ฉันรุ่นชมพูฟุตตี้เลยนะ
<laughs>
สิบแปดกะรัต เมนูมีเยอะไหม
ไม่ชมพูฟุตตี้ไม่ใช่สิบแปดกะรัตรวมดาว
เมนูมี
เออ
เมนูเราเนี่ยบอกว่าแซ่บทุกรายการนะคะ
อืม
วันนี้เราเอามาแนะนำประมาณ สิบ เมนูค่ะแนะนำ
อ่า
อืม
เลยไหมคะหรือยังไงคะ
เอาเลยเอาเลย
แล้วเดี๋ยวจุดเริ่มต้นทำไมถึงมาทำร้านอาหารล่ะ
เออ
จุดเริ่มต้นเหรอคะ ก็คือมีเพื่อนที่รู้จักกันเนี่ยแหละค่ะใช่ชักชวนกันมา
เพื่อนๆชักชวนกันมาทำ
อืม
ทำ ก็คือเป็นเพื่อนในวงการบันเทิงที่แบบว่า
อืม
อืม
อ่า แบบ อ ว หน้าวงการบันเทิงบ้าง แล้วก็เบื้องหลังบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
รวมตัวกันเพราะว่ารักกันม่วนจอย
อ่ะ
อ่ะแล้วทำไมถึงเริ่มมาทำอาหารอีสาน
คือจะบอกว่าน้องพีทอะค่ะ ที่แบบเป็นหุ้นส่วนหลัก
อืม
อืม
เขา อ่า ไปเที่ยวกับเดฟ
อืม
แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งมีอยู่วันหนึ่ง
ประจำเหรอ
ก็ ก็เที่ยวกันบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีอยู่วันหนึ่งที่ร้านหนึ่งเขาก็แบบว่าเปิดดนตรีแบบว่าหมอลำ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย แล้วทุกคนก็ลุกขึ้นเต้น
อืม
เขาก็แบบว่า
โอ
ผมแบบว่ามีคอนเซปต์อยากจะทำ
้ โอ้
อืม
เป็นแบบว่า อีสานคลับที่มี vibe สร้างแบบว่าเหมือนแบบว่าเรานั่งอยู่
โอ้
อืม
ร้านปากซอย ร้านลาบหน้าปากซอยอย่างเงี้ยอยากจะแบบว่ามี
อ่า เป็น
เต้น
สไตล์เป็นอิซากายะของไทย
พี่ว่า ผับตามเทคตามร้านอาหารเนี่ยเพลงเพลงลูกทุ่งอ่ะสนุก
สนุกเนาะ
สนุก
เวลาเมาแล้วมันร้องตามได้ไง
จริงค่ะ
โอ้
เวลาไม่ใช่มาเวลาดิ้งแดงดังอ่ะมันร้องตามได้
ดิเวลามึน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 
อืม
เพราะกินเลยได้ไหมเพราะเรามีแค่สองเบรก
ได้
ได้ค่ะ
อ่ะเอาเริ่มเมนูแรกเลยค่ะน้องเบบบี้
ได้ค่ะ โอเคค่ะ
ตำปูปลาร้านี่ฉันจ้องอยู่แล้ว
ตำปูปลาร้าต้องมี
<laughs> อร่อยยังไงบอกซิอร่อยยังไง
คือของเราเนี่ยนะคะ
เนี่ย ตำปูปลาร้าอร่อยต้องสีนี้
ต้องสีนี้
นี่
เออไม่ใช่จืดชืด
เอาคุณพชร์ชิมก่อนสิ
ชิมเลยโอ้ข้าวเหนียวนิดนึงมาเดี๋ยวท้องแบบ
คือเราใช้ ingredient ที่แบบว่าเราเราใช้วัสดุที่เป็นพรีเมียมนะคะ แต่ว่ารสชาติเนี่ย
อืม
อืม
คงความเป็น original ร้านลาบหน้าปากซอยเลย
อืมสีสีใช่เลยอ่ะ
อืม สีใช่ไหม
อืมรสชาติล่ะ
จานนี้จานนี้อาหารแพงไหมลูกเป็นไง
อืม
อาหารไม่แพงค่ะ
ขอชิมหน่อยชิมหน่อยชิมหน่อย
จานนี้ฉันยึด
อาหารไม่แพง
ขอชิมหน่อยอย่าเพิ่งสิขอจิ้มขอจิ้มก่อน
ราคาน่ารักค่ะ
อร่อยมากพี่ก้อง
ขอชิมน้ำหน่อย
รสชาติมันใช่เลยอ่ะ
กินส้มตำต้องดูจากน้ำนะคะ
อืมคุณบอสรส
อืม
แซ่บไหมคะ
จริงๆ อืม
อ่ะเธอพูดไปฉันจะกิน
อ่ะ
อ่ะนะคะแล้วต่อไปนี้นะคะเนี้ยก็คือยำหมูยอค่ะ
พูดเอาต่อไปอะไรอีก อ่ะเอาพี่กินเองมายกมา
อืม
ค่ะ
นี่ยกมานี่
ร้านเราก็จะเน้นแบบว่ายำยำตำตำ
อ๋อ
เอ๊ะเดี๋ยวหนูเลื่อนให้ค่ะ นี่ค่ะ
โอ้หมูยอทนหนาหนามากเนาะ
ยำหมูยอเป็น ใหญ่ๆมากชิ้น
โอ้ใหญ่มากเลยนะ
อืม
อืม
ปลาร้าใครอ่ะน้ำตำอร่อยมากน้ำยำอ่ะ
อืม
เดี๋ยวหนูไปทำหลังบ้านให้นะคะ
อ้าว
อ่ะ นี่ยำหมูยอใช่ไหม
<laughs> ยำหมูยอค่ะ แล้วก็
ปลาร้าเอามาจากที่ไหน
ปลาร้าเอามาจากที่ไหน
ฮะ
ปทุม
ปทุมธานีอืม
ใช่ เพราะว่าเพราะว่าเครื่องปรุงของเราทุกอย่างเนี่ยนะคะ
อืม
ingredient ของเราเนี่ยมาจากหลากหลายจังหวัดมากๆเลย
อืม
อ่ะพี่ก้องแข่งไปแล้ว
อันนี้ ส่วน
อ้าว
อ่า
อันต่อไปอะไรฮะ
อันนั้นนะคะที่กำลังทานอยู่อันนั้นคือตำเส้นเล็ก
ส้มตำอร่อยมาก หุยฉันต้องไปแล้วล่ะ
ตำเส้นเล็กเนี่ยคือเมนูขายดีมากๆเลยแต่บอกจะบอกว่า
อืมอันเนี้ย นี่
ใกล้ๆบ้านฉัน
นี่คือตำเส้นเล็ก
ต้องรีบทานนะคะ เดี๋ยวเส้นมันอืด
เออนี่ตำเส้นเล็กลูก close up close up ตำเส้นเล็ก
อันนี้นี่คือยอดฮิตเลย
นี่ทำไมไม่เปิดตั้งแต่เย็นนักห้าโมงหรอเปิดทุ่มหนึ่ง
<laughs>
เขาเต้นรำไง
ใช่ม่วนจอยต้องเริ่มดึกนิดนึงค่ะก็ต้องรอหลังคนเลิกงานค่ะพี่พศ
เปิดทุ่ม
เลิกงานเสร็จแล้วแบบว่าแบบอยากได้เครื่องดื่มเย็นๆ
นี่ตำเส้นเล็ก
อยากได้แบบว่า
อืม
กินจุ๊บกินจิ๊บอะไรอย่างเงี้ย
เปิดเปิดทุ่มหนึ่งไอ้นั่นถามหาแน่เลยอ่ะ
อืม
อะไรนะ กดไหลย้อน
ก็เลยเอามา
ยังอ่ะ
<laughs> เรารุ่นนั้นแล้วใช่ไหม
อ่ะนี่เบรก
พี่โบ๊ท
ได้ค่ะ
กันเหรอ
เบรกก่อน
แล้วกลับมาชิมกันต่อในลืมนะครับม่วนบางกอกแถวซอยอารี อร่อยมากเบรกสักครู่
อร่อยมาก
ปลาร้าติดปาก
โอ้อร่อยมากพักคู่ถึงจะมา
ม่วนม่วนหลาย
ก้องซด
พชร์มู
โอ้โห
อ้าวนี่กำลังตำไม่ได้ให้เราตำอะไรนะน้อง
ตำอะไรอยู่
ตำข้าวโพดค่ะ
อื
โอ้น้องน้ำน้องน้ำนะคะน้องน้ำเป็นหุ้นไหม
ม
เป็นหุ้นเหมือนกันค่ะ
อ๋อน้องน้ำเจริญรุ่งเรืองนะลูก
บอกแล้วรวมตัวของคนในวงการบันเทิง
อ่ะอ่ะน้องน้ำ
หนูเป็นคนที่ตำน้ำตำอร่อยมากยอมรับ
เออเนี่ย ปกติเช้าเขาไม่เคยกินนะนี่เขากินสุดฤทธิ์
อืม
ดีใจจัง
อ่ะต่อไปนี่
ไม่ส้มตำ
เลย
อะไรลูก
อร่อย
อันนี้นะคะ อันนี้เป็นหมูปลาร้าค่ะ อย่างที่บอกว่าปลาร้าร้านเราอร่อยมากๆนะคะ ลองชิมดูค่ะ เดี๋ยวนี้หนูหยิบให้ลองชิม นี่นะคะ หมูปลาร้า
อืม
ส่วนอีกเมนูหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือไก่ย่าง ไก่ย่างนี่คือบอกเลยว่าขึ้นชื่อ
เหรอ
ถ้าหากว่ามา <laughs> ตอนช่วงแรกๆที่เปิดนะคะ
โอ้ยจำ
มาหลังสามทุ่มคือหมดแล้วนะ
อืม
แต่ตอนนี้เราเราสต็อกเพิ่มแล้ว
เหรอ ต้องโทรจองให้พี่นะ
อร่อยจริงๆท่านผู้ชมร้านม่วนบางกอกเนี่ยอยู่แถวแถวย่านอารีแถวแถว
อืม
ปฏิพัฒน์อะไรอย่างนั้นน่ะแถวแถวโรงพยาบาลวิมุก
ใช่ค่ะ
เนี่ยเนี่ยอันนี้ไก่นี้ไก่ไก่ย่างเขาอร่อย
ค่ะ แล้วส่วนอันนี้นะคะ
เนาะ
ก็คอหมูย่างค่ะ กับลิ้นวัว
ออฟฟิศแถวนั้นเยอะเปิดตั้งแต่ทุ่มหนึ่งนะถึงอะไรนะน้อง
ทุ่มหนึ่งถึงตีสองค่ะ
มีเบอร์ไหมบอกเบอร์ไหม
โอ้ย
มีค่ะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์แปดเจ็ด นะคะ ห้าศูนย์ห้า หกเจ็ดแปดเก้า ค่ะ สามารถโทรจองได้นะ
อ่า
จองโต๊ะได้เลย
คะ โทรจองโทรจองโต๊ะก่อนจะดีมากเลยนะใช่
เดี๋ยวจะบอกให้ว่าจะติดใจแน่นอนเพราะว่า
แน่นอน
อืม
ติดใจส้มตำปูปลาร้านี่มากเดี๋ยวเย็น
ใช
คอหมู
นี้ฉันต้อง
่
ย่างเลิศว่ะพี่ฮบ
ไปอ่ะ ฮะ
ลองลิ้นวัวสิ
แล้วถ้าอยากทักไลน์เรามาก็ได้นะคะ จำง่ายนะ แอทม่วน
อืม
ดอท บางกอก ค่ะ
อืม
อืมติดตาม
อืม
ไอ จี แล้วก็ Facebook ด้วยนะ TikTok ก็มีค่ะ
เออ
ม่วนบางกอกนะคะ
นี่อะไรนี่อะไร
เอ่อ อันนี้นะคะเป็นยำวุ้นเส้นโบราณค่ะ ยำวุ้นเส้นโบราณมันจะแตกต่างตรงที่ว่าเป็นยำวุ้นเส้นที่ค่อนข้างที่จะแห้งกว่า
อืม
มันต้องมีกุ้งแห้งหมูสับยำหมูเส้นโบราณอ่ะอืม
ยำวุ้นเส้นปกติ ใช่ค่ะ แล้วเขาก็จะแบบว่าใส่ถั่วด้วย
อืม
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 ถ้าพี่มี
อร่อยไหมคะ
ตำส้มตำอร่อยแบบน้องนะพี่เลิกทำหนังไปนานแล้วเนี่ย
อื
<laughs>
ม
ตำไม่เป็นอีก
ยำวุ้นเส้นอร่อยมากเลยว่ะเดบบี้
อร่อยใช่ไหมคะยำวุ้นเส้นโบราณก็ตั้งมาเปิดร้านเนี่ยก็เพิ่งรู้นะว่ายำวุ้นเส้นโบราณชื่อร้านม่วนบางกอกค่ะ
ชื่อร้านอะไรนะ
โอ้ยยำวุ้นเส้นเลิศเดบบี้
อืม
ม่วนสมชื่อมากเลยนะคะอาหารอร่อยแบบว่าสไตล์
อืม
ลิ้นวัวเขาใช้การซูวีนะ
อีสาน
เหรอ
ให้จุยซี่อืม
ใช่ค่ะ มันคือการ slow cook เพื่อที่จะให้แบบว่ารสชาติมันยังคงอยู่แต่ว่าการ
อร่อย
อือหือ
อร่อยจริง
ยำวุ้นเส้นเลิศบอกเบอร์บอกเบอร์
บอกเบอร์นะคะเบอร์นะคะศูนย์แปดเจ็ดค่ะห้าศูนย์ห้านะคะหกเจ็ดแปดเก้าค่ะหรือจะทักไลน์มาก็ได้นะคะ
โอ้ย
แอท ม่วน ดอท บางกอกค่ะ
เออ
โทรมาจองโต๊ะนะโทรมาจองโต๊ะเพราะบางทีแบบว่าโต๊ะเราจะแบบว่าเต็มค่อนข้างที่จะไวอะไรอย่างเงี้ยโดย
ส้มตำ
แล้วเกิดพี่ก็แล้วเกิด
เฉพาะถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย
เออ
อันนี้ล่ะอันนี้อะไร
อันนี้ก็กุ้งแช่น้ำปลาค่ะ
นี่ท่านผู้ชมกุ้งแช่น้ำปลา
เมนูต้องมีเนาะประจำร้าน
แล้วเกิดพี่ก้องพี่พศไปจะมีที่หรือเปล่าเนี่ย
อีสาน มีสิคะโทรโทรมาบอกหนูหนูจองไว้ให้
โอ้โห
อัน
เลย
น้องพศ
นี้กุ้งแช่น้ำปลาเหรือไม่ใช่กุ้งอะไรเหรอกุ้งแก้วอะจิ้มอะไรเนี่ยโน่นโน่นพี่ก็หยิบที่จิ้มมาหน่อย
อันนี้ค่ะอันเอ๊ะ น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
เนี่ยกินกับแบบดิ้งแดง
นี่
บอกเบอร์บอกเบอร์
ดังนะ
บอกเบอร์นะคะเบอร์นะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ค่ะหรือจะทักไลน์ก็ได้นะคะแอดม่วนบางกอกนะคะ
อ้าว
ทักมาจองโต๊ะได้นะคะจะถามว่าจอดรถตรงไหนอะไรยังไงอยู่ตรงไหนเนี่ย แบบพนักงานเราน่ารักทุกคนนะคะมีโปรค่ะสำหรับรายการนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ
มีโปรไม่มีโปรไหม อ่ะน้องน้ำอะไรมาให้กินลูก
สำหรับ
อันนี้ตำข้าวโพดใส่ข้าวพองโรยกากหมูค่ะ
โอ้โห
มันต้องกินไปแบบพร้อมๆกัน texture มันจะแบบกรุบกรอบอะค่ะ
อืม
อ่ะพดลองพี่พดลองสิ
กากหมูร้านเราอร่อยมากขอบอก
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
อ้าวถูกต้อง
อืม รับอ่ะ
ยังไม่ได้กินเลย
อ้าว <laughs>
อ้าว อ่ะ
อ่าต้องบอกว่าร้านม่วนบางกอกนี่อร่อยอาหารอร่อย
กินให้
อาหารอร่อยค่ะ
ฮะ แซ่บถูกใจใคร ที่ชอบรสอาหารรสอีสานจัดๆเนี่ยไปเลย ฮะ
ไม่ใช่อร่อยอย่างเดียวนะคะสนุกด้วย
ใช่
อืม
ใครชอบแบบว่าม่วนจอยเนี่ย มาเลย
แปลก อร่อยแปลกมาก
อร่อยแปลกใช่ไหมคะ
พี่พศ มันมีความเรื่องของโอ้ยตั้งแต่สี่นาทีไม่ค่อยกินพวกได้ มันมีข้าวโพดมันมีข้าวพองมีแคบหมูมันโอ้ รสว่ะไม่เคยกินร้านไหนเลยอ่ะ
เปิดตั้งแต่ทุ่มหนึ่งนะครับถึงตี
ดีใจค่ะ
อืม
สอง
ถึงที่สองค่ะ
หยุดจันทร์อังคารเหรอ
หยุดไหมจันทร์อังคาร หยุดหยุดจันทร์อังคาร
น้ำน้ำมายืนนี่น้ำมายืนนี่เลย
หยุดจันทร์อังคารพุธพฤหัสอะไรขายนะฮะ
เราเปิดใช่ค่ะ
อืม
ใช่สนุกมากไปม่วนจอยกันอ่ะเราต้องบอกว่าร้านอาหารของม่วนบางกอกเนี่ยอร่อยจนต้องกราบ
สนุกมากค่ะเปิดทุ่มหนึ่ง
กราบหมดเวลาเหรอยังยังเหลือสามนา
นะครับ
<laughs>
ที
อ้าวตายแล้ว
ไม่ต้องรีบค่ะ
ไม่มอบป้ายเหรอ
อร่อยมากยังไม่มอบค่ะ
อืม
เอ้ยไก่ย่างคุณเนาะ
อันนี้อะไรน้อง
อันนี้น้ำพริกเอ่อปลาร้าสับค่ะ กินกับหมูปลาร้าค่ะ
อืม
ไหน
อันนี้หมูปลาร้าค่ะ
โปรโมชั่น
อื
กินกับข้าวเหนียวก็ได้นะปั้นเป็นก้อนๆแล้วจิ้ม
ม อันนี้รสมากเลยอ่ะอันนี้มันคุณคิดได้ยังไงเนี่ย
เทมันได้ texture ความกรุบกรอบอะค่ะ
เออคิดได้ยังไง
เพราะว่า ตอนคิดก็คือคิดแค่ว่าแบบเออข้าวพองอะมันอร่อย คือเราจะขายข้าวพองด้วยที่ร้านแล้วข้าวพองมันอร่อยอะค่ะ
ไม่ผมนี่
ก็เลยเหมือนเอามาใส่ด้วย add on เข้าไปในตัวตำข้าวโพดอะค่ะ แล้วกากหมูร้านเราก็อร่อยก็เลยรวมกันเป็นตำข้าวโพดใส่ข้าวพองโรยกากหมูค่ะ
อืม แต่กากกากหมูคุณรสมากเลยอ่ะ
ใช่
จริงกากหมูร้านเราอร่อยจริง
อืม อือหือ
มาป้ายไหม
ยังเหลืออีกอ่ะ
แล้วก็มีโปร
บอกเบอร์บอกโปรโมชั่นเลย
ใช่ค่ะมีโปรโมชั่นนะคะสำหรับรายการนี้โดยเฉพาะเลยนะคะเรามีส่วนลด หนึ่งพัน บาทนะคะสำหรับค่าอาหารใครที่ทักมาแล้วก็บอกว่ามาจากรายการของพี่พศกับพี่ก้องค่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ค่ะ หนึ่งพัน บาทค่ะ
อ๋อ ให้ยังไง่
ใช ให้ก็คือก็คือมาแล้วก็ให้เลยก็คือสามารถที่จะลดค่าอาหารได้เลย
หนึ่งพันบาทคุณจะคุณจะคุณจะขาดทุนเปล่า
อืม
ไม่ขาดทุนเพราะเรา
ทุกทุกโต๊ะทุกโต๊ะเหรอ
ไม่ขาดทุนเพราะเรามั่นใจว่าถ้าหากว่าคุณมาคุณสั่งเยอะแน่นอนเพราะอาหารเราอร่อยจริงๆ
อาหารอร่อย เขาเปิดเอาสนุกพี่อ้อง
<laughs>
หุ้นส่วนรวยทุกคน
<laughs> คือคือคือเปิดเปิดเพราะหุ้นส่วนอยากจอยกันเอง
จริงเหรอ
<laughs> แค่หุ้นส่วนก็เต็มร้านแล้ว
หุ้นส่วน
หนึ่งพันบาทเนี่ยทุกโต๊ะเหรอหรือว่าบางโต๊ะ
<laughs> ค่ะและ
แล้วจะจับสลากได้
ก็ก็คือถ้าหากว่ามาแล้วก็ฮะ
สิบเปอร์เซ็นต์นะลูก
อ้าวเอา
ไม่ใช่ไม่ใช่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่หนึ่งพันบาท เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไอ้เบบี้เอาใหม่เบบี้เอาใหม่เบบี้เอาใหม่
เอา เอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาไหนเมื่อกี้เขียนให้ว่าหนึ่งพันบาท
อ่ะพูดใหม่พูดใหม่พูดใหม่
อ่ะโอเค ให้สามสายแรกเลยกันนะคะ จากรายการนี้เนาะเป็นหนึ่งก็คือ หนึ่งพัน บาทสามแสสามสายแรกจากรายการนี้นะคะ
สามสายแรก
ส่วนที่เหลือก็คือ ให้ สิบเปอร์เซ็นต์โอเค
ไหนนึกว่าแจกพันหนึ่งพี่เป็นหุ้นส่วนพี่ถอนเลยนะเนี่ย
ถูงง
ที่เขียนมาเมื่อกี้คนละเรื่องกัน
อ่ะพี่พศ
มาไป
ผมตามเอาโปรใหม่เดี๋ยวคุณงงเอาโปรใหม่
มาไป เอาใหม่นะคะ โปรนะ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
ผมตาม
โอเคโปรนะคะ ก็คือสามสายแรกที่โทรเข้ามานะคะ ก็สามารถที่จะรับส่วนลดค่าอาหาร หนึ่งพัน บาทนะคะ
อืม
แล้วก็ที่เหลือถ้าทักเข้ามาเราลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ่า โอเค
โอเค
อร่อย
เออต้องตาม
เคลียร์ <laughs> ขอบคุณ
เออต้อง
อ่า
ค่ะ
ตามค่ะ
ช่วงนี้ต้องเบรกนะครับเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
อ่ะรีบไปไหนหรือเปล่าช่วงหน้าพี่ชมพูมานะชมพูฟุต
นี่ไง
อ่าเหรอคะ
เต้นี่ไงเออนะ
เออ
อ๋อเราเคยอยู่ค่ายเดียวกัน
ครับอ่ะ มาบอกเคล็ดลับการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตอนนี้เราเบรกสักครู่เดี๋ยวพบ
โอ้ย อืม
ค่ะ
กับพี่ชมพูฟุตตี้
อร่อยมาก อ้าว ก้องซด
พชร์มู